วันนี้เป็นไงบ้างมาร่วมกิจกรรมวันนี้
ค่ะก็โหมาถึงแล้วก็
Alright, so
ฮอใหญ่มากและงานก็ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ ได้รู้มาว่าเมื่อวานคนมาดูประมาณแบบเจ็ดร้อยคนก็คือแบบว่านี่คืองานใหญ่มากแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่แบบอันนี้เป็นระดับเอเชีย
Grand Asia Open Final.
แบบว่ามันใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
ทางด้านผักผม
เช่นเดียวกันค่ะ ตื่นเต้นแทนทุกคนมากเพราะว่าแบบแข่งขันกันแบบ สมาธิแล้วแบบ และแอร์มันเย็นนะ
ทุกคนพร้อมแล้วนะครับ
สองเราสองคนเคยแบบแข่งการ์ดเกมเคยเล่นอะไรอย่างนี้กันบ้างไหม
ถ้าการเกมอาจจะยังไม่เคยแต่ว่าเคยแข่งเกม แข่งเกม เคยแข่งเกมด้วยกันแล้วก็คือรับรู้ได้เลยถึงความตื่นเต้นและความกดดันเวลาที่แข่ง
ถึงเวลาแล้วครับที่ทุก จะแข่งขัน เพื่อรางวัลสุดยิ่งใหญ่
ก็แบบว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้พี่ๆ
ก็ขอให้ทุกคนทำเต็มที่นะครับผม
แสดงว่าเราก็แบบมองว่ากิจกรรมเนี้ยมันมีประโยชน์มันสามารถ
เอาละครับและนี่คือการแข่งขันของเราอย่างเป็นทางการในงานมหกรรม
ไปถึงระดับโลกได้
ใช่ก็
Grand Asia Open Final
คือคือเอาผู้ใหญ่หลาย ๆ คนอาจจะมองว่าแบบ เกมแบบอุ้ยมันไม่มีประโยชน์สำหรับฉันสำหรับแม่คิดว่ามันช่วยฝึกสมาธิแล้วก็ช่วยแบบจัดการระบบความคิดต่างๆได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอาละครับในงานโมยมหกรรมของเรานะครับ
ก็ เล่นเกมเราต้องใช้สมาธิอยู่แล้วค่ะ
มาในวันนี้นะครับเข้าสู่การแข่งขันรวมไปถึงการเกมการแข่งขันของเราเชื่อว่า
ใช่ นั่นแหละค่ะ
อย่างวันนี้เป็นการเกมวันพีซเป็นยังไงบ้างมีแบบรู้จักอะไรยังไงบ้างกับวันพีซไหม
ทุกคนจะได้ทั้งกำลังใจ แล้วก็ได้การเตรียมพร้อมเข้าสู่เกมการแข่งขันของเราแล้วนั่นเองครับ
ค่ะก็หนูก็เป็นแฟนวันพีซอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็ได้เห็นแบบตัวการ์ดอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเขาทำสวยมากๆเลยแล้วก็ภาพก็สวยแล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าใครเป็นแฟนวันพีซก็
ผู้เล่นรายการ
อืม
ก็น่าซื้อเก็บไว้อยู่เหมือนกันถึงจะเล่นไม่เป็นแต่ก็น่าซื้อเก็บไว้
อ่า อ่าแสดงว่าเล็งไว้อยู่
สวยดี
แต่ว่าก่อนที่จะสตาร์ทเกมการแข่งขันของเรานะครับเรื่องราวนี้นะครับในการลงกับได้
ก็เล็งเหมือนกันค่ะอยากอยากเก็บตัวที่ชอบ
อ่าตัวไหนตัวไหน
หรือจะรู้ ว่ากฎของการอย่างเป็น
เฮ้ยหนูชอบหลายตัวเลย
ไหน
ทางการเดี๋ยวเราจะขอเรียนเชิญครับทีมงานของเราได้ขึ้นมาอธิบายกฎและเกมการแข่งขันการตัดสินต่างๆนั่นเองครับ
โอเค โอเคก็อยาก เชิญชวนแล้วก็ให้กำลังใจใจ
Before we start the battle, we would like to call
ก็ ขอเป็นตัวแทน จากใครจากประเทศไทย ก็ขอเป็นตัวแทนที่จะส่งกำลังใจให้พี่ทุกคนนะคะ ร่วมทั้งภูมิภาคทุกภูมิภาคเลย
All of our judges on the stage.
ที่แข่งขันกัน
และในตอนนี้ทีมจัดของเรานั่นเองครับ
ในรอบ final ของวันนี้นะคะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้ทำให้อย่างเต็มที่นะคะขอให้ ได้เหมือนที่ซักซ้อมมาแล้วกัน ก็แข่งระดับภูมิภาคแล้ว เราไปแข่งระดับโลกเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะ
เราสองคนอัปเดตงานกันบ้างเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ที่ผ่านมาเพิ่งเพิ่งจบคอนเสิร์ตใหญ่ไปค่ะก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่มีโอกาสได้ทำแล้วก็หลังจากนี้ก็ติดต่อกัน แสดงบนเวทีได้นะคะรับร้องเพลงรับเต้นอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ
เออ เออ
ค่ะผักก็ชิวๆค่ะ มีงานอะไรทักมาได้เลยค่ะ รับหมดค่ะ
หรืองานคู่อะไรอย่างนี้ไหม
อันนี้ถือเป็นงานคู่ไหมคะ
งานคู่งานคู่วันนี้ก็เป็นงานคู่
โอเค ได้ได้หมดเลยค่ะงานคู่งานขี้งานเดี่ยวได้หมดเลยค่ะ
เออไอ้ถามคุณเป้ก่อนอันนี้คอนเสิร์ตแบบว่าทำลายแตกแตนเหมือนกันนะโซเชียลแตกแตนเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ก็ดีใจที่ feedback ออกมาดี เพราะว่าต ก่อนที่จะเริ่มคอนเสิร์ตรู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะชอบกันไหมนะเพราะว่าแบบเราก็ออกมาเป็นแบบลุคใหม่ๆเออก็ก็ดีใจที่แฟนๆชอบแล้วก็แบบว่าจัดอีกสิจัดอีก
อ่า อืมเลือกเพลงยังไงคะมันถึงได้แบบเซ็กซี่ระเบิดขนาดนั้นลูก
น่าจะมาจากความเห็นเพลงของเพื่อนแล้วเราแพ้ไม่ได้ละ
อ่ะ อ๋อเหรอเราเราเราเห็นเพลงของเพื่อนก่อนแล้วเราเลือกอย่างนี้เหรอ
ใช่
อืม แล้วยังไงมันรู้สึกยังไงแพ้ไม่ได้เลย
แพ้ไม่ได้คือพวกเราเป็นพวกยอมกันไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า
เออแบบใครปากแดงนี่เราต้องเติมละ
อ่า
โอ้ใครแก้มแดงเราปัดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเรื่องในเรื่องของเพลงก็เหมือนกัน
อืม
เราดูของเพื่อนแล้วอุ้ย เอ้ยอันนี้เราสู้ไม่ได้นะ
อ่า
เพิ่มในของเรา
เออ
และ inner เราเหมือนมันใส่แรงกว่าเพื่อนไหมเพราะเพราะด้วยความที่
เออ
look เราจริงเราเป็นคนดูน่ารัก
เออ
ก็เรียกได้ว่า ขุดรีดศักยภาพที่มีออกมาเพื่อให้แฟนๆทุกคนได้เห็นแบบการเติบโตของเรา
เออ ได้มาเช็ค feedback ไหมว่าแบบแฟนๆเขาว่ายังไงกันบ้างวันนั้นอะไรเงี้ย
เออ
ค่ะก็ หลายๆคนก็บอกว่าอุ้ยไม่เคยเห็น
อืม
ลุคเราเป็นแบบนี้เลย
อ่า
ก็ก็แบบแปลกตาแปลกใจดี
อืม
แล้วหลังจากนี้จะมีเสิร์ฟแบบนี้ไหมอ่ะ look feel นี้
ก็ถ้ามีจ้ามาเสิร์ฟได้เลยค่ะ
เออ
พร้อมเลย
พร้อมค่ะ
เออ
ทางทางหน้าแบบของได้ดูพี่เขาไหมเป็นไง
เออได้ดูไหม
และติดตามทางโซเชียลค่ะ
ลีลา
อ่าเป็นยังไงเป็นยังไง
ก็ว้าวมากเลยค่ะ
เราเซอร์ไพรส์ไหมเราเคยเห็นพี่เขา look นี้ไหมปกติ
เออ
ก็มีบ้างอะ
ก็มีบ้าง
บนบนเวทีกับตัวจริงเขามันต่างกันไหม
ต่างอยู่ค่ะ
หรอ
ต่างมากเลยค่ะ
เออ
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยเออถ้าถ้าเขาเอาลุคบนเวทีมาใช้ชีวิตจริงเราจะอยู่ได้ไหมเนี่ย ไม่ไหว
เออไหว้เลยไหว้คุณ
ไม่เลย
ว่าค่ะแม่
แม่เลย
ตัวแม่
เออ
เออ
แล้วถ้าให้เราต้องแบบไปไฟกับพี่เขาแบบนั้นได้ไหมไหวเราสู้ไหวไหมอ่ะ
เออ เราลอง เออ
ไม่ไม่ดีกว่า
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
ให้เขาไปเถอะ
เออ แต่ก็ถือว่าจบคอนเสิร์ตไปด้วยความภูมิใจเนาะเพราะเพื่อนๆก็ได้มาแบบ reunion แบบว่าขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะคือได้กลับมาทำงานกับเพื่อนๆก็เป็นบรรยากาศเก่าๆที่คิดถึงแล้วแฟนๆก็คิดถึงบรรยากาศแบบนี้เหมือนกันก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ได้กลับมารวมตัวกัน
อืม ผักขมแล้วลูกมีโอกาสคิดถึงเวทีแบบพี่เขาไหมเราจะได้เห็นงานอะไรไหม
อยาก ตัว
เออ
เอออะไรอย่างงี้
ถึงค่ะก็มีแบบว่าคุยคุยกันอยู่แต่ว่า
อ่า กับใครคะกับใคร
อุ้ย
ไม่บอกความลับสุดยอด
นี่มีคุยจริงหรือเปล่าเนี่ย
เออ
พี่เป้รู้ไหมคะ
เพิ่งรู้ตอนนี้
เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เออ
เซอร์ไพรส์มาก
ก็คุยกันอยู่แต่แบบเหมือนนัดกันแบบยากนิดนึง
เออ อ่า เอออันนี้เขาบอกไม่ได้เลยว่าคุยกับใครไว้บ้างนัดกับใครไว้บ้าง
ไม่ไม่บอกค่ะอันนี้ไม่บอก
ไม่บอก
ไม่ได้คุยทิปนะ
ไม่ได้คุยที่คุยจริงๆคุยคนเดียว
ยังไงก็เป็นแบบว่าเหมือนเป็นรูปแบบคอนเสิร์ตเหมือนกันอะไรอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
โอเคแฟนๆต้องรอติดตาม
รอติดตามครับ ถ้าอยากรู้แบบว่าวางเป้าหมายในกับเรื่องงานกันยังไงบ้างอยากทำอะไรอยากแบบว่าโชว์ด้านไหนของตัวเองออกมาให้แบบคนได้รู้จักเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ ก็อย่างที่ได้โชว์ในคอนเสิร์ตไปก็อยากให้ ได้เห็นภาพของปูเป้ที่โตขึ้นเออได้แบบว่าก้าวไปอีก step หนึ่งค่ะแล้วก็ส่วนงานด้านอื่นอินฟลูเอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกว่าชอบนะคะ
อืม
จ้างได้เรื่อยๆเลยค่ะชอบทำงาน influ มากเลย
เออ แบบของงาน
ก็หนู enjoy กับการได้ทำงานถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อ่า
อุ้ยเหมือน
เป็นนาง
แสงนาง
กัน
แบบ
แบบนางแบบ
ได้ได้เลยเป็นนางแบบคู่กันได้เลย
ล่าสุดก็ได้ทำด้วยกัน
อ่ะก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ ก็ enjoy ค่ะ แล้วก็มีพวกแบบ ร้านอาหารอะไรอย่างงี้ก็ชอบไปรีวิว
อ่ะ อ่า งานแสดงแสดงอะไรสนใจกันบ้างไหมแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
แต่หนูไม่ค่อยถนัดแต่ก็ถ้า
เดี๋ยวนี้ซีรีส์ซีรีส์หรอ
ถ้าได้ลองก็ก็คงก็คงได้อยู่ค่ะ
เออ แฟนๆก็อยากเห็นเราสองคน
เออ
มีงานคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ลองไหมคะการแสดง
เอองานแสดง
ติดต่อได้นะคะ
คู่ยูริอย่างนี้ไหวไหม
อาจจะต้องลองเวิร์กช็อปกันดูก่อน
เออแล้วก็เลยว่าอ่ะถ้ามีติดต่อเข้ามาก็สนใจ สุดท้ายฝากเนื้อฝากตัวอะไรไหมคะ
ก็ขอฝากไปด้วยนะคะก็ติดต่อติดตามผลงานติดต่องานได้ที่ ไอ จี sleepy p e ดอท เอส เอส ได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็ติดต่องานได้ที่ ไอ จี Mister Witchy นะคะ
โอเคเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ค่ะ